สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 14 สิงหาคม 2565 มีรายงานข่าวจากต่างประเทศนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นกำลังจะเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบีย ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับซึ่งทางการซาอุดิอาระเบียกำลังอยู่ระหว่างการเตรียมงานกาล่าดินเนอร์แบบที่เคยจัดต้อนรับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในการเดินทางเยือนในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐ การต้อนรับที่เตรียมไว้สำหรับผู้นำจีนตรงกันข้ามกับกรณีที่ทางด้านซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยให้การต้อนรับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่เดินทางมาเยือนในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งสื่อรายงานว่าตอนนั้นซาอุดิอาระเบียให้การต้อนรับเนี่ยครับทางด้าน โจไบเดนนั้นเนี่ยครับพอเป็นพิธีและก็การเดินทางมาเยือนนั้นก็ไม่ยืดเยื้อและก็กลับบ้านไปด้วยมือเปล่านะครับ กลับบ้านไปด้วยมือเปล่าสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างทางด้านสหรัฐอเมริกากับทางด้านซาอุดิอาระเบียขณะเดียวกันการเตรียมการต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นกลับมีการเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่โดยมีจุดประสงค์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนและทางด้านซาอุดิอาระเบียช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของจีนในฐานะพันธมิตรของซาอุดิอาระเบียและความสัมพันธ์กับทางด้านสหรัฐนั้นเนี่ยครับก็ดูเหมือนว่าจะห่างหายมากยิ่งขึ้นจีนและซาอุดิอาระเบียใกล้ชิดกันมากขึ้นในกว่า2 ทศวรรษที่ผ่านมาแต่ว่าความสัมพันธ์ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเมื่อทางด้าน ซาอุดิอาระเบียนั้นออกมาปกป้องจีนในประเด็นที่สหรัฐโฆษณาต่อต้านจีนเรื่องชนกลุ่มน้อยมุสลิมอุยกูร์และกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่เข้มงวดของฮ่องกงแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับสหรัฐที่อ้างประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง โมฮัมเหม็ดอันยายาจากสถาบันตะวันออกกลางของฮาร์วาร์ด เบลเฟอร์เซ็นเตอร์และเจ้าหน้าที่อาวุโสของสถาบันฮัดสันก็บอกว่าจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียเป็นผู้ซื้อน้ำมันซาอุดิอาระเบียรายใหญ่ที่สุดจีนจึงมีความสำคัญมากในภูมิภาคแห่งนี้ในด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ต้องจับตาดูฐานทัพทหารในแอฟริกาและที่อื่นๆในอดีตเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจีนนั้นไม่เคยให้ความสนใจกับทางด้านแอฟริกามากนักแต่ว่าปัจจุบันนั้นจีนก็มุ่งเน้นในทางการค้าทั้งหมดพร้อมกับมีการเสริมด้านความมั่นคงเข้าไปในทวีปแอฟริกาและในตะวันออกกลาง ทางด้านโมฮัมเหม็ดอันยายานั้นยังกล่าวนะครับว่าจีนเป็นคู่แข่งหลักของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคแห่งนี้พวกเขาต่างจับตาดูกันอย่างระมัดระวัง จีนถูกมองว่ากำลังก้าวสู่สุญญากาศระดับภูมิภาคที่เกิดจากการลดดอกเบี้ยและการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย นะฮะที่ การเป็นการกระทำของสหรัฐอเมริกาการเดินทางเยือนของโจไบเดนนั้นเนี่ยครับที่มายังซาอุดีอาระเบียนั้นพยายามที่จะโน้มน้าวเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารของซาอุดีอาระเบียนะครับในการที่จะเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำมันเข้าสู่ตลาดโลกแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับการเตรียมการต้อนรับนะครับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้นเนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้นที่ในกรุงริยาดรวมถึงเมืองเจด้าและเมืองใหม่ที่ มีการวางแผนเอาไว้บนชายฝั่งตะวันตกของซาอุดีอาระเบียมีแผนจะชักธงจีนหลายพันผืนและรับบุคคลสำคัญและนักธุรกิจหลายร้อยคนที่ทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นจะนำคณะมาในการเยือนซาอุดีอาระเบีย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเนี่ยครับหลายฝ่ายก็จับตามองนะครับว่าเวลานี้เนี่ยซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยกำลังเปลี่ยนทิศทางนะครับในการที่จะคบค้าสมาคมและก็การดำเนินธุรกิจกับทางด้าน ประเทศทางตะวันออกมากยิ่งขึ้นเจ้าหน้าที่อาวุโสของซาอุดีอาระเบียก็บอกว่าตอนนี้ซาอุดีอาระเบียนั้นกลับมาแล้วเรามีส่วนร่วมกับเพื่อนๆในทุกด้านอย่างเท่าเทียมกันเพื่อนไม่สามารถมาที่นี่เพียงแค่เรียกร้องสิ่งที่ต้องการและไม่ให้อะไรกลับคืนแก่เราที่สำคัญทุกเรื่องควรเป็นไปอย่างวินวินนั่นก็คือหมายความว่าการที่ ประธานาธิบดี สีจิ้นผิงของจีนนั้นเดินทางไปเยือนซาอุดีอาระเบียก็คือเป็นการไปเดินทางเยือนแล้วก็มีการทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกันไม่ใช่ต้องการผลประโยชน์แต่จากซาอุดีอาระเบียเหมือนกับสหรัฐอเมริกาที่ทำมาโดยตลอดนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับกับการยกกำลังนะฮะบรรดาพันธมิตรทางธุรกิจของจีนนั้นเนี่ยเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียนะครับซึ่งเป็นความน่าสนใจว่าตอนนี้เนี่ยครับในส่วนของซาอุดีอาระเบียนั้นให้ความสำคัญกับทางด้านจีนมากกว่าสหรัฐอเมริกาครับ